ครับวันนี้จะมาแนะนำโรงแรม Chatrium ห้าดาวของจังหวัดกรุงเทพเลยใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ครับ Chatrium Riverside นะครับ
คือมีวิวที่ดีมากและมีการบริการที่ดีมากใช่ไหมคุณพ่อ
ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
แม่น้ำสายหลักของประเทศไทยเลย
ถูกต้องครับแล้วก็แวดล้อมด้วยที่เที่ยวสำคัญนะครับและอาหารการ
เอเชียทีคต่างๆท่าตักสินมีสตรีทฟู้ดอย่างที่เรารีวิวไปแล้วครับถนนเจริญกรุงครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับแนะนำตัวโรงแรมครับ
ครับที่ Chatrium Riverside ใช่ไหมฮีโร่คุงครับเป็นโรงแรมที่ครอบครัวเราอยู่ประจำนะฮะอันนี้ชั้นนี้คือชั้นที่เท่าไหร่ฮีโร่คุงชั้นหกนะครับผมถ้าเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอสระว่ายน้ำที่เป็นไฮไลท์ของโรงแรมนี้เลยฮีโร่คุงเชิญครับ
ใช่ครับเป็นสระว่ายน้ำที่ดี
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับเราถึงหน้าสระว่ายน้ำที่เราเคยมาว่ายแล้วนะครับ
ใช่ครับผมฮีโร่คุงครับสระว่ายน้ำเนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ
ใช่
ฮีโร่คุงสังเกตดูนะครับว่าตรงปลายสระว่ายน้ำเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่า
มีประติมากรรม
นอกจากประติมากรรมแล้วเนี่ยเราจะเห็นแม่น้ำสายใหญ่สำคัญของของประเทศเราเลยนะ
ใช่ครับ
ซึ่งนี่เป็นจุดขายของโรงแรมแห่งนี้
แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเราต้องบอกก่อนว่าเนี่ยแหละคือ ความงดงามนะฮะ
เป็นไฮไลท์ของประเทศไทยเลยนะ
แน่นอนฮะว่าภาคกลางเราเนี่ยวิถีสายน้ำเนี่ยมีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะฮะนี่คือบรรยากาศของสระว่ายน้ำนะครับ ตอนนี้ในวันที่นักท่องเที่ยวไม่มาเนี่ย เราก็จะมีแต่คนไทยของเราเนี่ยฮะอยู่ด้วยกัน
ก็จะมีน้อยนะ
นะฮะ
นี่ เป็นวิวที่ดีมากๆเลย
ใช่ครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงมาดูกันนะฮะนี่ฮะ
โอ้โอ้โอ้
ดูโค้งน้ำนะฮีโร่คุงครับนี่คือความงดงามนะฮะฮีโร่คุง นี่คือความสูงนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วโรงแรมแห่งนี้ นอกจากมีโรงเรียนนานาชาติแล้วนะฮะแล้วก็ยังมี resident ด้วยแล้วก็ยังมีที่พักด้วยนะฮะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องพักกันดีกว่าครับ
ใช่ครับผมเนื่องจากอากาศร้อนนะฮะนี่เราจะให้ดูนะฮะ เดี๋ยวฮีโร่คุงจะลงมาเล่นน้ำตอนเย็นนะครับผมโอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับ ตามเราจะมาเล่นฟิตเนสครับ
ไม่แน่แน่นอนครับว่าโรงแรมระดับนี้ก็แน่นอนครับว่า fitness center เนี่ยก็มีอุปกรณ์ให้ครบครันเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งดัมเบลหลากหลายขนาดนะฮะลูกบอลโยคะเสื่อโยคะนะฮะ คือเราต้องบอกก่อนว่าโรงแรมแห่งนี้ช่วงนี้มีไทยเที่ยวไทยนะฮะแต่ว่าเราคงไม่ใช้นะฮะเพราะว่าเราเป็นสมาชิกอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แล้วเราก็จะมาพักประจำในช่วงวันหยุดยาวนะฮะ ที่เราเลือกที่นี่เพราะอะไรฮีโร่คุงครับ
เพราะว่าความหรูหราและก็บริการดี
ไม่ฮะหนึ่งฮะไอ้ไอ้หรูหราบริการเนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักอยู่แล้วแต่ว่าเราเลือกเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเดินทางสะดวกนะฮะ และแวดล้อมด้วยสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะฮะ
ใกล้ใกล้ และมาฉลองวันเกิดคุณพ่อ
เอเชียทีคแล้วก็มีริมสายน้ำซึ่งจริงๆแล้วครอบครัวเราชอบวิถีริมสายน้ำนะฮะ เมื่อกี้เราให้ดูแล้วฮะชั้นหกว่าจะเป็นสระว่ายน้ำชั้นสี่ก็จะเป็นฟิตเนสนะฮะ fitness center เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่นะฮะอุปกรณ์ก็ เป็นไปตามมาตรฐานเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักใช่ไหมลูก โอเคครับ อย่างนั้นเดี๋ยวไปดูอันนี้คร่าวๆนะฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องพักนะครับผมครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่จากช่วงเด็กน้อยกระครอบนะครับ
ใช่ครับ <laughs> ฮิโรคุงจะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่านานๆ
เป็นวันเกิดของพ่อครับวันเกิดพ่อครับ
โรงเรียน จะหยุดนะฮะ ยังไม่ถึงครับอ้าวบอกอนุมานว่าเป็นวันเกิดคุณพ่อนะครับฮิโรคุง
แต่เรามาแต่มันใกล้มากแล้วครับวันนี้วันที่เอ่อ
ไม่เป็นไรครับเอาเป็นอันว่ารู้กัน
อ๋อวันนี้วันที่เอ่อสี่นะครับส่วนเอ่อวันเกิดคุณพ่อเนี่ยก็จะเป็นเน็กเน็กจากนี้นะครับ
อ้าวไม่ ก็ไม่เป็นไรครับ ใช่ครับผมฮิโรคุงมีความสุขไหมครับ
มีความสุขมากครับเพราะวันนี้ใกล้วันเกิดคุณพ่อแล้วก็ผมได้มาอยู่ซาเชียมกับตีนตีนตีน
ใช่ครับ เพราะว่า
ตีนตีนตีน
ฮิโรคุงบอกคุณพ่อหลายครั้งนะฮะแต่ว่าเราหาวันหยุดยาวไม่ได้นะฮะวันนี้มีวันหยุดยาวเราก็จะต้องมานะฮะฮิโรคุงมองดูวิวแล้วฮิโรคุงรู้สึกไงครับ
อันนี้เราจะพัก สองคืนแล้ว
ใช่ครับ คุณพ่อก็เลยจัดหนักให้เลยนะครับ เพราะว่า เราเอาสักชั้นสามสิบเลยฮะ เห็นวิวกันเต็มๆนะฮะ ฮิโรคุงก็จะได้พักผ่อนกับเขาทันทีฮิโรคุงเพิ่งสอบเสร็จไปด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ครับเพิ่งสอบเสร็จมาเลยครับ
แล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ฮิโรคุงเติบโตนะฮะ ได้ทำในสิ่งที่รักเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศง่ายๆนะฮะ
ใช่ครับเรามาเที่ยวกัน
คือสิ่งที่เราจะพูดนะฮะว่าอย่างที่บอกนะฮะว่าการใช้ชีวิตเนี่ย ไม่จำเป็นต้องหรูหรานะ
ผมเลยต้องมาเที่ยวครับ
อ่านะครับผมก็ฝากไว้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวฟิตเนสกันนะครับแล้วว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
อ่า
ฟิตเนสพูลเลยครับ
ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
ไปครับ จากไปออกกำลังกายมาสองชั่วโมงเลยครับ
ฮิโรคุงครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง Grand Suite นะฮะ
ใช่แกนสวีท
แบบหนึ่งห้องนอนนะฮะวิวแม่น้ำสกายไลน์นะฮะ ในชั้นสามสิบนะครับผม
ใช่ครับ
และหลังจากที่ฮิโรคุงไปออกกำลังกายมาถึงเกือบสองชั่วโมงนะฮะ ก็จริงๆแล้วโรงแรมเนี่ยมีถึงสามร้อยยี่สิบห้องพักเลยนะฮะฮิโรคุงแต่ว่าวันนี้เราอยู่ในห้องของ
อู้
Grand Suite นะฮะวิวแม่น้ำนะฮะ Grand Suite แบบหนึ่งห้องนอนวิวแม่น้ำสกายไลน์นะฮะ
คือเจ๋งมากเลยนะครับเราสามารถเอาของมา
อ่าโอเคครับผมกว้างขวางเลยฮะมีทั้งห้องครัวห้องรับแขกที่สำคัญฮิโรคุงครับ terrace เนี่ยเรามองวิวนะตอนเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวฮิโรคุงกับคุณพ่อเนี่ยจะนั่ง
เดี๋ยวผมจะนำเสนอครับ
อ้าวไหนนะฮะไปดูกันดีกว่านะฮะฮิโรคุงก็หลังจากเราบอกไปรอบนะฮิโรคุงเอาอีกรอบนึงนะฮะเอาเปิดเลย
นำเสนอครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับค่อยๆเปิดครับลูก นี่นะฮะได้ไหมครับมันจะฝืดหน่อยนะฮะเอาแล้วฮะ
พ่อถอดรองเท้าได้ไหม
อ่าโอเคครับได้ครับอ่าปกติปกติ
ผมหมายถึงผมครับ
คุณพ่อผิดเองฮะ
โอ้พ่อไม่ผิด
โอเคครับนี่นะฮะ
อันนี้เป็นวิวธรรมชาติเลย
ใช่ครับเนี่ยคุณพ่อชอบมานั่งมากๆเลยนะฮะเวลาเรามาแล้วก็มานั่งกัน
เรามาแล้วนี่ครับอย่างแรก
อ่านะครับอ่าสองคนพ่อลูกก็จะมานั่งกันตรงนี้นะฮะ แต่วันนี้เนื่องจากคุณแม่ไปซาวน่าคุณพ่อก็เลยต้องมารับบทบาทตากล้องจำเป็นนะ
<laughs>
นี่นะฮะฮิโรคุงครับ บางครั้งอย่างที่คุณพ่อบอกฮะแม้แต่โรงแรมที่พักเนี่ย มันก็สะท้อนถึงอะไรฮิโรคุงครับการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ
เอ่อความ การเปลี่ยนแปลงก็
อ่าฮะ
เอ่อธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ครับผม
แต่ก่อนนี้ก็จะเป็นป่าไม้ที่นี่นะครับตอนนี้ก็จะมีตึกรามบ้านช่อง
ใช่ครับผมตั้งแต่รัตนโกสินทร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทั้งถนนสายแรกถนนเจริญกรุงทั้งอ่า
เจริญกรุงเป็นสายแรกนะครับ
ใช่ครับทั้งทั้งคือคือต้องบอกก่อนว่าถนนเนี่ยมีรูปหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าถนนที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยเราก็มาปรับใช้ที่นี่นะฮะเนี่ยดูครับตามตึกรามบ้านช่องเนี่ยเรื่องตึก
แต่ก่อนต้องเดินไปเอเชียทีคทุกครั้งเลยนะ
ใช่ครับมีอยู่ครั้งนึงฮิโรคุงจำได้ไหมครับฮิโรคุงขี่หลังคุณพ่อไปเอเชียทีคนะฮะ
ที่ตอนแรกพ่อบอกว่าไปขึ้นตรงนั้นแล้วเออ
เป็น อ่าใช่ใช่มันเป็นภาพที่คุณพ่อที่มีความสุขที่สุดเลยสมัยก่อนคุณพ่อทำงานอยู่ละแวกนี้นะฮะ
นั่นแหละ
พ่อรับราชการอยู่เนี่ยตึกอาคารที่คุณพ่ออยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับสีขาวเนี่ยฮะ เห็นไหมครับนะ
อ๋อ
นะฮะคุณพ่อก็ทำงานอยู่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะฮะสมัยก่อนนู้นนะ ทำอยู่หลายปีทีเดียวนะครับแล้วก็คุณพ่อก็ผันตัวเองมาเป็น ทำธุรกิจทำหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ทำกฎหมายเพื่อภาคสังคมด้วยนะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณฮีโร่คุงนะครับ
โรงแรมนี้คือเจ๋งที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
เสียอย่างเดียวครับไม่มีข้าวผู้ปลาครับ
ก็ ก็เดี๋ยวนี้ต้องตั้งแต่มีโควิดด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่อลหม่านนิดนึงเพราะว่ามีคูปองอ่า การเน้นการท่องเที่ยวนะฮะก็จะมีคนมาพักเยอะนะฮะแต่ว่า
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในครับ
เอาครับไปหลังจากเราชมวิวแม่น้องแม่น้ำเสร็จเรากลับเข้าไปข้างในกันต่อนะฮะ เนี่ยฮิโรคุงก็จะนำชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะฮิโรคุงดูครับโอ้โห ตู้เย็นนะฮะแหมตู้เย็นมีรอยบุบซะด้วยนะฮะนี่คือตู้เย็นนะฮะตู้เย็นนะครับผม ตู้เย็นนะโอ้โห นี่ตู้เย็นนะฮะนี่
เหมือนน่าจะไม่ได้บุกแบบนั้นนะครับน่าจะมีแบบ
โอเคครับมีเตาอบนะฮะใครจะมาเตรียมอาหารง่ายๆเล็กๆก็
แม่
ชิโร่คุงจำได้ไหมตอนเล็กๆที่เราไปอยู่โรงแรมกันที่แถวโรงเรียนนะฮะก็จะมีอย่างนี้ฮะบรรยากาศอย่างนี้
ใช่ แต่ผมว่าสาเทียมนี่เป็น
อ่ะ
สิ่งที่ดี
ใช่ครับโอ้
ผมแนะนำใช้
คือซาเทียมเนี่ยเขาได้ระดับของคือ
ดูดูครับดูท่านผู้ชมครับดู
อ่ะ อ่ะฮิโร่คุงดูอ่ะ อันนี้ก็จะมีอ่างนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับผมอ่ะฮิโร่คุงครับห้องน้ำเป็นไงฮิโร่คุง
เดี๋ยวผมจะมาพาชมตรงนี้กัน
อ่าโอเคครับ
อู้หู
คือต้องบอกก่อนว่า
ทูชบัสนะครับมีแปรงสีฟันสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมแปรงสีฟัน
ในระดับห้าดาวเนี่ยก็คือมาตรฐานอยู่แล้วครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะมีอยู่แล้วนะฮะ
สุดเลย ท่านผู้ชมมาดูในห้องน้ำครับ
อ่าโอเคครับ
แบบที่คุณพ่อแนะนำนะ
อ่ามาเรามาดูกันซิว่าห้องน้ำมันเป็นยังไงบ้าง
โถชักโครกนี่ลอยเลยนะ
อ่าโอเคครับแบบฝังผนังเลยนะฮะคือ
อันนี้เป็นแบบสุดเจ๋งเลยนะฮะอันนี้เป็นอ่าสามารถแบบ
อ่าใช่ครับผม
แต่ว่าอันนี้จะมีรอยน้ำที่เขาล้าง
อันนี้เราต้องบอกฮะการฝัดนี่แบบมามโหฬารนะฮะ
โอ้โห
การฝัดนี่ <laughs> นี่ฮะโอเคครับ
มีสบู่เตรียมมาให้นะ
อ่านะฮะนี่ทีวีก็จะมีสองจุดนะฮะ
แบบซุปเปอร์สะอาดเลยนะ
จุดในห้องนอนแล้วก็จุดนี้นะฮะ
คุณพ่อดูนี่ครับ
จ๋า อ่าอันนี้ก็เป็น
สำหรับคนที่อยากทำงานสงบมีสองจุดนะจุดนี้จุดนี้เออมีสามจุดนะ
ใช่ อ่าแล้วก็มีโต๊ะนั่นอีกอ่ะฮิโรคุงก็จะมีความสุขเพลิดเพลินนะฮะ แกนสวีทนะฮะวิวแม่น้ำหนึ่งห้องนอนสกายไลน์นะฮะ
นี่ เขามีของมาให้ไว้สำหรับเจ็บลิ้นชัก
อ่าฮะ คุณพ่อชอบที่สุดก็คือตรงนี้นะฮะฮีโร่ มันทำให้คุณพ่อหายเหนื่อยเลยนะฮะเนี่ยตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยนะฮะ เนี่ยดูดิครับไม่ว่าจะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะแม่น้ำสายหลักเลยฮะ
คุณพ่อขับมาไกลมาก
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าความสุขของฮีโร่คุงก็คือความสุขของคุณพ่อนะครับแล้วก็ความสุขของคุณแม่ก็คือความสุขของคุณพ่อนะครับ
อันนี้เป็นโคมไฟที่
ก็อย่างที่บอกฮะว่า
เตรียมไว้สำหรับทำงานตอนกลางคืนนะครับเพื่อจะได้ไม่ให้สายตาเสียนะครับ
ดีไซน์ก็สะท้อน ถูกต้องครับสะท้อนความหรูหรานะฮะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนหมดแล้วฮิโรคุงดูดิครับหลอดเป็น แอล อี ดี ทำให้การดีไซน์เนี่ยมันล้ำยุคขึ้นนะฮะ
แล้วมันจะไม่ร้อนเลยนะเวลาแบบ
อันนั้นก็คืออาคารของฝั่ง Resident ใช่ไหมฮิโรคุงครับ
ใช่ครับ
นั่นฮิโรคุงครับห้องนั้นน่าจะเป็นชาวต่างชาติมีธงบราซิลด้วยนะฮะมีธงธงบราซิลด้วยนะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะนี่คือ
คือคือเราต้องบอกก่อนนะครับที่เราแนะนำให้ฟังเนี่ยไม่ได้เป็นการแบบไปละเมิดเขานะครับก็
ใช่ถูกต้องครับ
เป็นการที่แบบเออชมเขานะฮะว่า
ถูกต้องครับ
เขามีไอเดียที่ดี
ถูกต้องครับเนี่ยฮะเนี่ยนี่คือบอกแล้วว่าฮะว่า
มีมีห้องนั้นมีจักรยานตั้งอยู่ด้วยนะ
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ปกครองของอ่า โรงเรียนนานาชาติตรงนี้นะฮะเราไม่ขอเอ่ยนามนะฮะ เราก็เขาก็จะมาอยู่กันนะฮะเพื่อความสะดวกในการเดินทางนะฮะหนึ่งในการเลือกทำเลที่ตั้งคืออะไรลูกอา
เออก็คือเป็น
อาชีพใช่ไหมครับแล้วก็การใช้ชีวิต
ให้ให้อาชีพแล้วก็ใกล้ที่ทำงานมากที่สุด
อ่าโอเคครับอ่าฮิโรคุงอันนี้นะครับ ลายอาหารเช้านะฮะนี่คือเครื่องดื่มอันฮิโรคุง
มะเขือเทศครับ
อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่ฮิโรคุงชอบนะครับว่านี่ฮะเพื่อ
นี่แพนเค้ก
ทำ แพนเค้กนะฮะ
คือทำแพนเค้กอัตโนมัตินะ
ใช่ครับได้ไหมฮิโรคุงครับนี่ก็มีท็อปปิ้งต่างๆนะครับอ่ามี
มีที่ต่างๆนะฮะ
dip ด้วยนะฮะ
มีมีมีโคคัสครับเดี๋ยวเราพาไปดูโคคัส
อ่าเดี๋ยวครูคัดเดี๋ยวค่อยดูอันนี้ ลายอาหารก็จะมีพวกเบคอนนะฮะ
นี่ครับที่สำคัญนะครับโควิด สิบเก้า
ใช่ครับผม อ่ะนี่มีเบคอนนะฮะ
มือ
แล้วก็มีซอสเซจต่างๆ ก็นี่นะฮะ
พ่อเชียงเขาไปมาผม
โอเค bye bye มี ออมเล็ตนะฮะ ก็เครื่องดื่มต่างๆอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคอนเฟกเอ่อซีเรียลต่างๆนะฮะกินกับผลไม้อบแห้งนะฮะนม
อ่าซีเรียลนะ
หลักๆก็มีแค่นี้เอง อ่ะมาดูดูมาดูครูคัทก็ได้อ่ะถ้าอยากดูครูคัท
ดูครับ
อ่าครูคัท
อันนี้ก็น่าจะเริ่มหมดนะ
อ่าครูคัทนะครับแต่ว่าต้องขอเตือนนะฮะว่าไอ้
มีเชดดาร์ชีส
blue cheese เนี่ยกลิ่นมันทรมานมากนะ
เชดดาร์ชีสครับส่วนอันนี้เป็นอดัมชีส
ใช่ครับผมแล้วทานกับแครกเกอร์แล้วคือปกติเราจะมีพวก
แครกเกอร์
เมล็ดธัญพืชฮะ
นี่ครับมีธัญพืชอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่ครับผม
ส่วนอันนี้เป็นบลูชีสครับ
blue cheese นะฮะซึ่งกลิ่นมันจะฉุนนะฮะกลิ่นฉุนจัด อันนี้ก็เป็นของหวานต่างๆเบเกอรี่ขนมอบนะฮะ นี่นะฮะต่างๆนะฮะมีขนมปังมีโฮลวีตนะฮะ
ขนมปังครับ ข้าวเวลาสุกแล้วก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นพวกเมนูเส้น อันนี้ก็เป็น อ่ะเปิดดูสิครับมีอะไรมั่ง
อืม
อืม
สปาเกตตี้นะ
อ่าใช่หรือเปล่าครับลองอ่านดูก่อน อ่าใช่นะครับผม มีข้าว
เออ
มีข้าวผัดเมนูเส้น
น่าจะใช่นะ
ผัดผัก นี่นะฮะก็คือ
อันนี้ก็
โอเค
หมูครับ
ขอบคุณครับอ่ะ
เป็นอาหารไทยๆ
หลักการคร่าวๆก็มีอยู่แค่นี้นะฮะเมนูเช้าๆนะฮะ เอาละฮะพี่ลูกคุณครับก็ให้ดูแค่นี้นะลุงนะดูในภาพรวมครับบรรยากาศนะฮะ
ขอบคุณครับ ก็คือ
เดี๋ยวนะพี่พี่โรพ่อจะแพนให้ดูนะฮะ ความสูงของตัวอาคารนะฮะแล้วก็
คือที่เราอยู่ที่ชั้นสามสิบ
สามสิบเลยฮะฮิโร่คุงครับเป็นยังไงฮะบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา
คือสุดเลยครับของเราพักห้องใหญ่สุดใช่ไหมคุณบอก
ใช่ครับเราพักห้องใหญ่นะฮะ เพราะว่า
ไม่ดีลักนะ
เออ
อันนี้เป็นน้ำทำไมมัน ขึ้นเยอะขนาด
เป็น แม่น้ำเจ้าพระยาฮะช่วงนี้จะขึ้นสูงเลยเห็นไหมฮะ
สูงมากครับเพราะเมื่อคืนฝนตกนะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีน้ำน้ำหนุนเข้ามาด้วยนะตอนนี้นะฮะ น้ำก็ค่อนข้างสูงคิดว่ากรุงชอบบรรยากาศอย่างนี้ไหมฮะ
ชอบมากครับเพราะว่ามีขวดน้ำลอยด้วย
<laughs> ขวดน้ำนะฮะเลือกได้ก็อย่าไปทิ้งขยะลงแม่น้ำเลยนะฮะ ไม่ควรอย่างยิ่งนะฮะช่วยกันร่วมกันคนละไม้คนละมือก็จะสะอาด
เพราะว่า คนละไม้คนละมือนะครับตอนนี้ฝนก็จะตก
ฮีโร่คุงครับนี่ไม่ใช่โรงแรมเดียวนะฮะที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้ว
นะฮะแม่น้ำสายหลักสายหนึ่งในภาคกลางนะฮะ แต่ว่าเป็นโรงแรมอันหนึ่งที่ว่าเรารักที่สุดและชอบที่สุดใช่ไหมลูก
แต่ผมว่าก็ดีมากๆเลยครับเป็นโรงแรมที่มีไอเดียดีและก็มีการบริการที่สุดยอดมากเลยครับ
เนี่ยเราแพนไปให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ
ทุกครั้งเราก็มากินแล้วก็มีอัธยาศัยดีนะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็มีรูปประติมากรรม
River Bus เนี่ยเป็นสิ่งที่ฮีโร่คุงชอบนะฮะเนี่ยฮะตอนนี้ฝนเริ่มโปรยปลายแล้วนะฮะเราก็จะมาให้ดูที่เราเห็นสะพานลิบๆตรงนั้นนะฮะตอนนั้นคือท่าเรือตากสินนะฮะ
ใช่ครับที่เมื่อวาน
ถัดไปก็จะเป็นจุดไปไอคอนสยามนะฮะที่เมื่อวานเราไปเยี่ยมเยียนมาแล้ว
ใช่ครับ เมื่อวานเราไปเยี่ยมเยียนที่โมโมะนะโมโมะ
นี่ฮะบรรยากาศ
โมโมะพาราไดซ์นะฮะ
ใช่ครับฮีโร่คุงก็ได้ไปทานมาแล้ว ก็วันนี้ฮีโร่คุงก็ฝากเกี่ยวกับโรงแรมไว้เท่านี้นะฮะ
ใช่ครับก็
เดี๋ยวฮีโร่คุงก็จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อไปนะฮะไม่ว่าจะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะพาไปทำต่างๆนะ
ฟิตเนสหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าอาจจะไม่อาจจะไม่ได้ดูนะฮะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ฮีโร่คุงอยากจะสนุกส่วนตัวนะฮะตอนนี้ฝนก็เริ่มลงแล้วนะ
เพราะว่าเดี๋ยว ผมมีคลิปที่พาชมแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมให้ดูครับก็สวัสดีครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเรือเนี่ยเขางดให้บริการนะครับแล้วก็
ใช่
เอ่ออันนี้ก็มีพ่อชอบรูปประติมากรรมไหมครับ
ก็ประติมากรรมก็โอเคครับก็ชอบดู
เขาแสดงความเป็นไทยเลย
ใช่ครับแล้วก็สื่อความหมายเนี่ยในนัยยะของศิลปินแล้วแต่เราจะตีความนะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับผม
ใช่ครับไม่ต้องไปพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ